เอา <laughs> โหลดยาว อะไรเนี่ย โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เอ๊ะเอาใหม่สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะพวกกับผมนายธีนะฮะ ในเกม Stardew นั่นเองนะ วันนี้เราจะ เราจะทำอะไรดี เนื่องจาก เนื่องจากอะไร <laughs> เนื่องจากอะไร คือวันนี้เราจะทำอะไรดี ผมยังไม่รู้เลย โอเค ก็เราเล่นข้ามวันหน่อยนะฮะ หรือไม่เล่นข้ามวันสิ เล่นข้ามไหมจำไม่ได้เลยสิว่าเราเล่นข้ามไหม เอ่อ วันนี้เราจะทำอะไรดี ผมได้ทำฟาร์มเพิ่มแล้วนะ แล้วก็ คือวันเนี้ยคิดจะ คิดจะทำอะไรดี <laughs> คือเออจำได้ว่าเราต้องไปหาพ่อมด โอเค วันนี้เราจะไปหาพ่อมดกันก่อน เพราะผมได้ไป อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปดู ไปดู อ่า ที่ทำ quest ของเรามาแล้วมันอ่านหนังสือยังไม่ได้นะ แล้วก็เราต้อง เราต้องไปหาพ่อมดเพื่อให้อ่าสามารถอ่านได้แล้วเราก็จะเอา quest ไปส่งนั่นเอง โอเค เอ่อ จะไม่ผิดพรุ่งนี้วันเกิดเทศมนตรี เดี๋ยวเราจะเอา เอ่อ เอาอะไรไปให้ดี เอาปลาแล้วกัน <laughs> คิดอะไรไม่ออกตกปลาให้ก่อน ก็นั่นแหละ เอ่อ ก็ ห่างหายไปนาน ไม่เชื่อ ไม่เชิงว่าห่างหายหรอก คือช่วงเนี้ย เป็นช่วงเปิดเทอมแล้วผมไม่มีเวลาอัดคลิป จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่หรอก คือเวลาใกล้จะมีเวลาอัดคลิปอะ ผมมักจะติดงาน แล้วก็ไม่มี ไม่มีเวลามานั่งทำเลย แต่วันไหนว่างๆก็คิดจะทำอยู่นะ <laughs> เอาง่ายคือบางทีคลิปอาจจะไม่ได้ลงเงี้ย เอา คือแล้วแล้วเราจะเข้าไง โอเค เข้าได้ละ สวัสดีฮะพ่อมดข้ามา อ่า แล้วก็ ใครที่มี อ่า วิธีแก้ตัวเกมภาษาไทย เนี่ย มันขึ้น มัน มัน quest มันขึ้นภาษาไทยอยู่นะ แต่ตัว ตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ตัวแปล ตัวแปลคำพูดมันไม่ขึ้นภาษาไทย หรือ มีวิธีแก้ไงบอกผมได้ หรือว่าผมต้องไปอัปเดต ผมก็ไม่รู้สิ อันนี้ <laughs> ก็นั่นแหละ โอเค อ่า เราทำอะไรดี เราไปเอาของทำ quest แล้วกัน เอ๊ะ หรือว่า quest ยัง quest มันน่าจะเสร็จแล้วมั้ง ก็เดี๋ยว หลังจากนี้เกม อ่า Stardew เราจะข้ามวันแล้วนะ <laughs> ข้ามวันข้ามอาทิตย์แล้วนะ คือบอกตรงๆว่า คือเราจะอัปเดตแค่ช่วงที่เราจะทำอะไรเล่นๆ อย่างเช่นพวก เอ้ย วันนี้เราจะพาลงเหมืองนะ อะไรประมาณนั้น หรือ เอ้ย วันนี้เราจะขยายฟาร์มใหญ่ประมาณนี้ ถึงจะค่อยมาอัปเดต เพราะเนื่องจาก คือเอาจริงๆมีเกมเดียวที่ผมไม่ได้เล่นข้ามอาทิตย์ คือเกมนี้เกมเดียวอะ แต่เกมอื่นอย่างเช่นพวก Terraria เงี้ย ผมฟาร์มของรอเพื่อตบบอสอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ Minecraft ผมยังปูพื้นเสร็จ ปูพื้นฟาร์มอย่างเงี้ย เสร็จแล้วพอดีอะ แต่อันนี้ไม่ใช่ไง เราต้องมานั่งรอ รอถ่ายคลิปแต่ละวันอีก ผมคิดว่ามัน มันดูไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่ โอเค อ่า quest แรกเราเอาอะไรมาส่งดี <laughs> มันมีแต่ของที่เรายังหาไม่ได้อะตอนนี้ โอเค เดี๋ยว อ่า อันนี้ผมน่าจะหาสามารถหาได้ไม่เกินอาทิตย์หรอก โอเค ไป ต่อ เอ จะไม่ผิด จะไม่ผิดกระดาน quest มันสามารถดูตรงนี้ได้แล้วนะ โอเค ไป อ่า ว่างๆอย่างนี้ ผมคิดว่าเราตกปลาดีกว่า นะฮะ เฮ้ย หรือว่าเราจะสำรวจดี สำรวจดีกว่า ผมว่าสำรวจ <laughs> สำรวจพื้นที่ดีกว่า อะไรประมาณนั้น โอเค ก็ไม่มีอะไรจะพูดอะ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ บอกตรง เอ่อ แล้วก็ใครรู้วิธีลง mod mod skin mod ตัวละครบอกผมหน่อยก็ดีนะ <laughs> ผมผมเกะกะตัวละครตัวละครแบบเก่ามากเลย ไม่ค่อยชอบ โอเค อ่า อ่า ตรงนี้เราอันนั้นละ เปิดเหมืองแล้วยังไง เอ้ยเฮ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 ้ยเก็บก่อน เก็บก่อน เก็บก่อนนะฮะ เก็บก่อน อ่า ลงเหมืองได้แต่เราก็ไม่มี ไม่มี เอ้ย ไม่มีที่ขุดอ่ะ อ่า เราไม่มีที่ขุดอ่ะ เราลงไปตีมอนก็ได้ คือเรา เราไม่ได้เอาที่ขุดมา เรามีแต่ pickaxe อะ อะไรอะ เอาลืมไป <laughs> มันต้องใช้ มันต้องใช้ pickaxe กลับบ้านแป๊บ เดี๋ยวตัดไปตอนไปเอาของมาก่อน แป๊บหนึ่ง ว่าไงเจ้าด็อก ฉันมาหานายแล้ว แล้วก็ได้หมามาด้วยนะ <laughs> เล่นข้ามวันก็จริงๆอ่ะ ไม่เกินสองวันอ่ะ เออเดี๋ยว แล้วเราจะเปิดกล่องไงวะ โอเค เราจะเพียง แล้วก็ฝากของฮะ เพราะเราจะลงเหมือง โอเค โอเค ตัดไปตอนอยู่หน้าเมือง ว้าว เขาทำอะไรของเขาน่ะ ตุ๊ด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 คุยด้วยเลย อ้าว ไม่สนใจเราด้วย หรือว่าเราคุยไม่ได้ วัดอะ ช่างเถอะ <laughs> ช่างเถอะนะฮะ เราลงเหมืองกันดีกว่า ก็ ก็นั่นแหละ <laughs> ก็ไม่เกิด ไม่มีอะไรมากนะฮะ อาชิบ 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 ฟาร์มไว้นะฮะ ฟาร์มไว้เรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ได้ของอีก อยากได้ระเบิดมากกว่าตอนนี้ อ่า ได้ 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 copper มาแล้ว อ้าว นี่ไง ทางลง ขุดเจอทางลงดีที่สุดฮะตอนนี้ คือเราจะตั้งใจไปชั้นห้าเท่านั้นแหละ อ่าฮะ ช่วงแรกๆเป็นอะไรที่ลำบากมากเลย กว่าจะขุดเจอทางลง อย่างนี้น้อย อย่างนี้น้อยขอให้ขุดให้เจอช่วงหนึ่งอ่ะ ไม่งั้นแบบไม่เจอคือแย่เลยอ่ะ <laughs> โอ้โห ไม่เจอฮะ เราต้อง เราต้องเจอทางลงรัวๆตอนนี้ ไม่เจอนี่คือแบบ energy หมด ตาย อ้าว เจอพอดีฮะ มันต้อง มันต้องลงให้ไว <laughs> มันต้องลงให้ไวที่สุดอะตอนนี้ คือนี่ เอ่อ เจอทางลงพอดี เรา เราไม่ต้องอะไรก็ได้ ให้ copper เราต้อง เก็บ energy ไว้เยอะๆนะฮะ จะได้ไปชั้น ชั้นห้าไวๆ ฟันก่อนฮะ ตีฮะตี <laughs> แข็งอะบอกตรง อยากได้ดาบใหม่ละ อืม ขยันเก็บอันนี้ด้วยนะ เนี่ย อ่ะ เผื่อมันจะได้ของดี ทำไมเพลงมันดูชิวๆจังเลย ตื้อตื้อตื้อ ขอเบาเสียงเกมก่อนนะ เสียงผมสู้เสียงเกมไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป <laughs> ไม่ใช่อะไร ว้าว ได้โคด้วย เก็บไว้นะฮะ เก็บไว้ มีระเบิดใช่ไหมฮะ ระวังเลยฮะ เอาให้คุ้มค่านะฮะ ตื้ม ไม่มีอะไร ว้าว อ้าว ทางเราอยู่นี่ไง อู้ ดีจัง เอ๊ะ เราต้องมาสำรวจก่อนนะ เผื่อมีพวก ไอเทมอะไรดีๆหน่อย โอเค เรามาถึงชั้นห้าแล้วฮะ อัปเดตนะฮะ แต่ว่าเราจะไปต่อไหม ไม่อะ หมดละ หมดชีพแล้วตอนนี้ <laughs> พลังงานหมดนะฮะ แย่ช่วย ช่วยแย่นะฮะ โอเค ค่ำพอดีฮะ เรากลับบ้านเลยดีกว่า ก็ <laughs> ก็ไงดี ไม่มีอะไรจะพูดบอกตรง ทำคลิปกับพวกเกมฟาร์มเนี่ย โอเค อ่าฮะ อ่า ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เอ้ย อ่ะ ก็อย่า อย่าขวางทางเรา ก็ <laughs> ก็จะบอกไงดี คือถ้าเกิด อ่า เสียงภาค เสียงภาคคลิปมันต่างจากครั้งก่อน หรือ อยู่ๆเสียงภาคมันเปลี่ยนไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ มันถ่ายอะ ถ่าย ถ่ายเว้นเดือน ถ่ายเว้นอาทิตย์ก็มี ก็เลยแบบ เสียงภาคแตกต่างกันนิดนึง อะไรประมาณนั้น ว้าว พรุ่งนี้เราโชคดีฮะ ไป นอน <laughs> เอ้ย หนาวเหลือเกิน ตังค์ยี่สิบห้าบาท คุ้มจังเลย <laughs> โอเค วันนี้วันเกิดเทศมนตรีฮะ แล้วเราจะเอาของขวัญไว้ให้แก อ่า ลุงเอาแบบแปลนนะฮะ แบบแปลนของการ การเขาเรียกว่าการอะไรนะ การทำเตาเผาให้เรานะฮะ เราก็สามารถสร้างเตาเผาได้เรียบร้อยแล้ว อ่า มันต้องใช้อะไรบ้างนะ ค่าสลาม อันนี้ค่าสลาม ประดิษฐ์เตาหลอมเหล็ก อ่า แล้วก็ลงไปชั้นที่สี่สิบ อันนี้ก่อสร้างเราฮะ เตาหลอมนี่เราต้องใช้ copper นะฮะ <laughs> เยอะจังวะ อะไรเนี่ย เยอะเกิน วันนี้วันเกิดเทศมนตรีนะฮะ เราจะเอาของขวัญไปให้แล้วก็ลงเหมืองกันนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวอีกสักพัก อีกสักพักไม่ใช่อีกสักพักสิ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งนะฮะ เดือนหนึ่งในเกมนะฮะ เราค่อยจีบ จีบตัวละครเองนะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งจีบนะฮะ ให้ของขวัญไปก่อนฮะ เราเป็นเด็กดีอย่างเงี้ย อะไรประมาณนั้น เราจะเอาอะไรให้สมุน เทศมนตรี <laughs> เทศมนตรีดี เราจะเอาปลาตัวหนึ่งให้กันเลย เทศมนตรี ท่านเทพ อ้าว <laughs> ท่านเทศมนตรี ผมมาหาท่านแล้ว นะครับ โอเค ก็ <laughs> ก็ไงดี เอ้ย มี quest ด้วย เราต้องดู quest ก่อนนะ ว่ามี quest อะไรดีดีบ้าง มีใครไหมอะฮะ อะไรอะ เราไปก่อนฮะ เราไม่รู้ว่าอะไรฮะ เราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก quest มันต้องการอะไรอะ ขอภาษาไทยได้ไหม มันเป็นงูแร่อะ เรารู้ว่ามันเป็นแร่นะ <laughs> ใช่แหละ มันเป็นแร่ใช่ไหม ขอเช็คก่อนนะ มันอยู่หมวดของแร่ ไม่ใช่ แร่เราก็ยังเปิดไม่ครบด้วย อะไรเนี่ย หรือว่ามันเป็นผักอะ <laughs> ไม่ก็ชอบตัวเองตรงที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยแหละ มันเป็นปลาเหรอ ไม่ใช่ปลานะ มันเป็นอะไรอะ What อะไรอะ What <laughs> What ขออภัยนะสำหรับใครที่คิดว่า อู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก นี่มันนี่เกิดเองเลย เราขออภัยนะ เดี๋ยวเราจะรอเทศมนตรีก่อนนะฮะ รอสักครู่เดียว โอเคนะฮะเทศมนตรี เปิดบ้านแล้วเอาปลาไป นี่ เอาวันเกิดนายไม่ใช่เหรอ วันเกิดนายด้วยนะประเด็น วันเกิดเทศมนตรีอะ เราเอาของขวัญมาให้ไง ใช่แหละ วันเกิดเขาแหละ ผมจำได้ มันไม่ขึ้นเป็นของขวัญอะ คืออะไรอะ ใช่ไหม วันที่เจ็ดไง ไงวันอาทิตย์ นี่ เราให้ถูกแล้ว ผมคิดว่าเราให้ไม่ถูกซะอีก เดี๋ยวก่อนนะ ขออ่าน quest นี้ก่อน อะไรเนี่ย ไป แล้วลงเหมืองกันดีกว่าทุกคน มันเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะ แต่เราไม่รู้ว่าแร่อะไร ก่อนอื่นขอจัดการ monster ดีกว่า โอเค ลุย เราจะเก็บ item เอ่อ เก็บมอนไว้เยอะๆนะฮะ โอ้ ได้ของด้วย ลงมาเล่นก่อนทั้งนั้น พูดแร่ ตอนนี้เก็บแร่ฮะ ไม่มีไฟก็อย่างนี้นะฮะ แบบนี้ อ่าฮะ ทำไมพลาดบ่อยจัง โอเค พื้นที่ พื้นที่นี้เราต้องใช้ปุ่มกดนะฮะ <laughs> ถึงจะรอด ตีไปฮะ ตีไป เอ่อ ฉลามเยอะใช้ได้ดี อู้ย มันล้อม อู้ย แตกแตก มันไปเรื่อยนะฮะ อืม เราน่าจะรับ quest กำจัดสลามนะ <laughs> อ่า จัดการสลามสิบตัวได้เงินนะฮะ คุณสามารถเข้าร่วมองค์กรได้แล้ว อุ้ย สเนิร์ด สเนิร์ดนะฮะ หนืดนะฮะ ไม่ใช่สเนิร์ด อุ้ยอุ้ยมันล้อม อุ้ย ผมจะตาย ต้องรอดไปให้ได้ครับ ไปถึงชั้นที่สิบก่อน อู้ ได้ปูมาด้วยฮะ ตีฮะ ตี โอเค แล้วทางออกเราอยู่ไหน ยังไม่ตายอีกเหรอ โอเค ทางออก ทางลงสิ เขาเรียกว่าทางออกไม่ได้ นะฮะ คุณหาหลุมฮะ เป้าหมายตอนนี้คือชั้นที่สิบเท่านั้นฮะ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ ปิด ปิด ปิดหมดฮะ ไม่มีเลย เข้าใจครับ ง่ายทางลง มี มีระเบิดดีกว่าครึ่งฮะ ตอนนี้ เอ้า <laughs> ทางลงอยู่นู่น เราสำรวจดูก่อนนะ เผื่อมีของ นี่ไงแร่ม่วง ตีไปฮะ ตีไป copper นี่เก็บไว้เยอะๆนะฮะ ในอนาคตจะได้ใช้อยู่ ของเต็มเหรอ อันนี้ออก อันนี้ออกฮะ อ่าฮะ เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้คงมีแต่เพียงแค่นี้นะฮะ เอาเป็นว่าในอนาคตฟาร์มเราจะเป็นยังไงนั้น รอติดตามชมได้